วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ ท่องเที่ยววัฒนธรรมนำความสุขสู่ผู้สูงวัยทีมงานในส่วนของการท่องเที่ยวให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานในที่แห่งแรกนี้นะคะเรามาในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง
อันนี้เราเรียกว่าเรือ 4L 200 ปีแล้ว เราก็ยังมีการซ่อมแซมทุกๆ 3 ปี เรายังถือว่าเป็นเรือที่มีชีวิตเนื่องจากเราใช้งานทุกปีเลยค่ะสมัยคุณพ่อคุณแม่ใช้ในการทำนา เวลาเราทำนาเสร็จเราต้องใช้เรือพวกนี้บรรทุกย้ายข้าวเข้ามาในบ้าน แล้วเวลาไปขายเราก็ใช้เรือนี้ไปขาย
ตรงนี้เรียกว่าย่านสร้างสรรค์คลองลำไทรก็เป็นย่านสร้างสรรค์เชิงเกษตรตามนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะมีนโยบายคือดึงอัตลักษณ์การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากตรงนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีหน่วยงานต่างๆมา support
ไข่เค็มเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะคะ จะมีสำคัญอยู่คือไข่เกลือใบเตยนะคะ อีกอันหนึ่งคือดินสอพอง เริ่มได้เลยค่ะ
ฐานนี้คือ ฐานการปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งในกล่องโฟม อุปกรณ์เสริมต่อมาก็คือฟองน้ำปลูกผักสลัดฟองน้ำอันนี้เนี่ย ขนาด A4 96 ช่องปลูกผักได้ 96 ต้น ต้นทุนไม่เกิน 10 บาท กดลงไปเลยครับกดเพื่อไล่อากาศให้น้ำเข้าไปแทนที่ ใส่แบบนี้วิธีที่หนึ่งวิธีที่สองใส่แบบนี้วิธีไหนถูกครับ
เอาลากลงไปก่อน ที่สองดีกว่า
วิธีที่สองนะครับถูกต้องครับ
ที่สองไม่ได้ลากมันไม่ช้ำ
ใช่ครับนี่ครับใส่ไปเลย